เอาเลยครับ ตอนนี้อยู่เกม Dead by daylight mobile กันด้วยนะครับ ตอนนี้กับตัวละคร The Legion ครับ ในส่วนของ Add-on ที่เด่นๆของ Legion เนี่ยก็คือพวกนี้นะ ก็คือเพิ่มระยะเวลา skill ของ Legion มากขึ้นนะครับทำให้เราแบบไปได้ไกลมากขึ้นไปชิ่งตีคนไกลๆได้ง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็จะเป็นพวกมีดครับที่จะทำให้ฮิวแผลลึกช้าลงนะ ก็จะยื้อเกมได้อีกนิดนึงนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเข็มกลัดอันนี้นะครับ ที่จะทำให้คนที่เราตีชิ่งไปเนี่ยจะติดสถานะผุพังนะครับ สถานะผุพังคืออะไรนะครับ ก็คือสถานะห้ามฮิวนั่นเอง ติดไปเวลา 60 วินาทีเลยนะ ก็จะทำให้แบบโดนทานาแบบ 60 วิเลยอะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ในส่วนของ perk ครับ ก็เหมือนเดิมนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แชร์ perk อะไรนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ perk ติดตัวของ Legion เลยนะ ก็คือจะทำให้เวลามีคนปั่นไฟ 2 คนขึ้นไปเนี่ย จะแจ้งเตือนมาที่เรานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถไปชิ่งคนแถวนั้นหาคนได้ง่ายขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวหมูครับ ซึ่งจะทำให้ฮิวช้านะครับ เวลาเราตี แต่ว่า skill ของ Legion เนี่ยจะตีไปแล้วไม่ติดหัวหมูนะครับ เราต้องตีปกติ หรือง่าย ๆก็คือใช้ skill ตีชิ่งนี่ไม่ติดหัวหมูทุกคนนะ แล้วถามว่าใส่มาทำไมนะครับ ใส่มาเพื่อเวลาเราตีล้มเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องตีปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ติดหัวหมูตอนนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระเบิดปะทุนะครับ ก็ perk ยื้อเกมที่ดีที่สุดสำหรับคนยังไม่แชร์ perk นะ ก็คือเมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟไว้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ และถ้าเราตีคนล้มได้เครื่องปั่นไฟทั้งหมดจะระเบิดเลยนะครับ ที่เรากระทืบไว้นะ ถ้ามีคนปั่นเครื่องผู้นั้นอยู่นะครับ จะติดทุพพลภาพ 16 วิ หรือง่าย ๆ ก็คือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ อีก perk หนึ่งเนี่ยก็จะแนะนำในส่วนของ Hysteria ครับ ก็คือเวลาเราตีคนเนี่ยผู้เล่นทั้งหมดที่บาดเจ็บนะครับ จะติดไม่รู้ตัวนะครับ ไม่รู้ตัวก็คือไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะครับ ก็คิดสภาพว่า Legion ตีชิ่งแต่เราแบบไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนก็ถือว่าดีอยู่นะ ส่วนสำหรับ perk full ครับ ก็จะเป็นในส่วนของกั้นเครื่องกระทืบเครื่องแรงแน่นอนนะครับ หรือจะใส่เป็น rune ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะใส่ในส่วนของทานานั่นเองนะครับ นี่ครับทานานะ ก็คือเวลาเราตีชิ่งเนี่ยคนเจ็บเยอะอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นทานาสำคัญมากกับ Legion นะครับ อีก perk นึงเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้นะ แต่ผมแนะนำเป็นในส่วนของกั้นหน้าต่างนะครับ เนื่องจาก Legion เนี่ยเป็นตัวละครเดินดินกินข้าวแกงแบบธรรมดาเลยนะครับ จะตีคนให้ล้มเนี่ยต้องเดินตีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กั้นหน้าต่างก็ช่วยการโดนจุกได้นิดนึงนะครับ ก็มาที่ด่านแรกครับกับด่านหลุมหายใจไม่ออกนะครับ ก็ด่านนี้ผมว่า killer เล่นง่ายที่สุดแล้วนะในบรรดา 5 ด่านนะเพราะว่ามันเป็นด่าน 2 ฝั่งนะคุมโซนง่าย แล้วก็ที่เล่นค่อนข้างน้อยนะมีแค่ตรงกลางเท่านั้นเอง ตรงกลางก็เป็นแมส LT อีกก็บัตรลัดขึ้นง่ายอีกนะครับ ก็เดินมาเช็คโซนนี้ก่อนนะครับเผื่อมีคนนะ แล้วก็มาเครื่องนั้นน่าจะมีคนแน่ๆนะเพราะผมเดินออกมาแล้วไง ตามหลักไงก็ต้องมีคนมาปั่นนะครับ ก็เจอนะครับ ก็เล่น Legion นะครับ พยายามชิ่งให้ได้นะ ประมาณ 2 คนนะครับกำลังดีนะ ถ้าเยอะกว่านี้มันอาจจะเสียเวลานะครับ ก็พอตีเสร็จอันนี้ไม่เห็นมีคนอยู่ต่อแล้วนะ ก็เลยปิด skill เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นคนอยู่เนี่ยก็สามารถชิ่งต่อได้นะ แต่ถ้าเขาอยู่ไกลเกินก็ไม่ควรไปต่อนะครับ เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ปิด skill แล้วคนเดิมดีกว่านะ อันนี้เป็น bot นะครับ มันเลยแบบวิ่งฉีกผมยับยับเลยนะ ก็เลย หลอกไฟไม่ได้แต่ผมก็ยังจะหลอกนะ เนี่ยเห็นปะ bot อยู่ๆมาฉายไฟเฉยเลยนะ ถ้าวิ่งต่อจะเข้าไม้ทับทันนะ พอติดไฟก็เลยเรียบร้อยนะ อันนี้มาพับไม้เฉยเลยนะครับ ญี่ปุ่น คือแบบเอาจริงๆผมยืนให้เขาพับก็ได้นะ เพราะมันไม่ถึงระยะไม้ด้วยซ้ำอ่ะจุดเมื่อกี้ ก็เสียไม้ฟรีแล้วนะแผ่นหนึ่งอ่ะ อันนี้เขาไม่โดดลงมาแล้วก็เลยตีไป ก็จะวิ่งเข้าจุกเด็กนะครับ แต่ดันโดดช้านะ ก็เรียบร้อย จริงๆเขาไม่ได้โดดช้าหรอกแต่จุดนี้มันโดดได้แค่นี้แหละ มันก็เลยอย่างเงี้ยแหละบังคับโดนนะ ก็มีคนมาช่วยแล้วเราก็กลับไปซ้ำครับ เวลาเล่น killer พยายามตัด1คนให้ได้นะ แล้วก็พยายามตัดคนนะครับ ไม่ใช่ตัด bot ออกนะ ตัด bot ออกอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ ก็ตีไปก่อนนะครับ ให้มันเสียเวลา heal นิดนึงนะ เก็บแต้มด้วยครับ Legion เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก็บ rank ค่อนข้างง่ายนะ เพราะด้วยการตีของมันเนี่ยมันตีหลายครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้แต้มตีแต้มไล่ล่าเยอะแน่ๆนะสำหรับตัวมันเองเนี่ย ก็ตีไม่ถึงครับ อันนี้โลกนะ แล้วก็แบบโอ้โหไอตีไม่โดนด้วย ผมรีบไปไหนนะ โดน bot จุกแล้วนะ อย่างตอนนี้โดน bot จุกนะ เนี่ยโอ้โห ไม่โดนเฉยเลยนะ ก็ bot นะ โคตรน่ารำคาญเลย หลอกมาครับ แล้วก็ตีล้มไปก่อนนะครับ กระทืบไม้ไปก่อนนะ ถ้าเราไม่กระทืบตรงนี้นี่เขาสามารถแบบโดดไม้โดดเข้าหน้าต่างได้นี่เราไล่ยากนะ ก็แขวนเสร็จก็เดินหาคนต่อนะ แต่ผมจะไม่ไปฝั่งนู้นนะ เดินโซนๆพอ มีคนช่วยแล้วผมก็รีบเดินกลับมานะ เปิด skill เลย ตี เจ็บไปก่อนนะ อันนี้แบบมันไม่มีใครแล้วอ่ะ ผมก็เลยเอาคนนี้ก่อน ไม่อยากซ้ำคนอื่นด้วยนะ เพราะเครื่องยังเหลือ5เครื่องอยู่ อันนี้ก็มาบล็อกเฉยเลยนะ งงเหมือนกัน อยู่ๆ bot ก็ทำตัวมีประโยชน์นะ มาบล็อกอันนี้หลอกครับ แล้วก็ตียัดเข้ามาเลยนะ ก็กระทืบไม้ไป แล้วก็แขวนคนนี้ครับ ก็เฟส2นะ บอกแล้วนะครับว่าต้องซ้ำคนให้ตายก่อนนะ บอทเนี่ยไว้ก่อนก็ได้นะ แต่นี้มันมาก็ฟรีไป เครื่องเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งนะ ก็มากระทืบเครื่องฝั่งนี้ก่อนครับ อันนี้ผมก็พยายามเดินเดินโซนๆหาคนนะครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องข้ามฝั่งนี้มาช่วยอยู่แล้วนะ ก็เดินโซนแค่นี้แหละพอแล้วนะ อันนี้เห็นรอยเท้าแล้ว ไปช่วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็เปิด skill ไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนนะว่าเขาเจ็บอยู่ไม่เจ็บอะเพราะผมจะเอาแต้มนะครับ ก็ตีไปก่อนนะครับ อันนี้ปล่อยไว้แล้วก็ไปเอาอีกคนหนึ่งเลย เดินไล่มาครับเดินติดก็ตีไปนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ฝั่งนู้นนะโอเค ก็ปิด skill มาครับ พยายามเดินให้ติดตัวก่อนนะแล้วค่อยปิด skill อ่ะเขาจะได้ฉีกได้ไม่ไกลมากนะหรือไม่ก็ใส่ add-on ที่ทำให้เวลา หายเหนื่อยไวขึ้นอ่ะ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะเวลาแบบกด skill ปิดเนี่ยเซอร์เขาจะฉีกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถ้าเขาแบบไม่มีจุดเล่นต่ออะไรเงี้ย ก็กระทืบเครื่องแรงครับมากระทืบเครื่องนะปั่นได้ในระดับหนึ่งเลย ก็ไล่กระทืบเครื่องแล้วก็เดินหาคนไปนะอันนี้เห็นรอยเท้าแล้วก็เลยรีบเปิด skill กลับไปเลยนะครับ ก็เวลากด skill เนี่ยมันวิ่งไวมากๆเลยนะ The Legion นะเพราะฉะนั้นเปิด skill ในการเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเปิด skill เนี่ยเราจะมองไม่เห็นรอยเลือดกับรอยเท้านะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างยากในส่วนนี้นะอันนี้เข้าตู้เฉยเลยนะก็เลย ฟรีเลยนะครับ คือคนด้วยนะอันนี้ไม่ใช่ bot นะ แต่ดันแบบกดเข้าตู้อย่างนี้ก็แขวนฟรีไปก่อนนะ แล้วก็เดินมาอันนี้ยังอยู่นะ ตอนแรกอะผมจะรอเก็บ skill นะครับก็เลยยืนก่อน แล้วจะเอา skill ไปตีนะ เพื่อจะหายคน เนี่ยวิ่งตามมาแต่ผมดันตีวืดครับตี bot ไม่โดนอีกแล้วนะช็อตเนี้ย โอ้โหสะบัดไม่พอนะแต่คนนู้นเขาก็เปิดตำแหน่งแล้วนะ ก็ถือว่าดีเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะตีอันนี้ล้มแล้วก็ไปเอาคนนู้นต่อเลยนะถ้าเป็นไปได้ ก็เดินอัดๆหลอกนิดหลอกหน่อยเพราะนะบอท เนี่ยดูดิมันรู้ดีจัดอะรู้กว่าคนอีกอะเพราะมันเหมือนแบบเขียนโปรแกรมมาอย่างเงี้ยก็ตีไปนะ จากนั้นผมก็จะออกขวาไปหาคนเลยนะครับเขาปั่นเสร็จเครื่องนู้นแต่เขาวิ่งมาถึงนี่แล้วถือว่าไวมากๆเลยนะ ก็ ตีไปไม่ทะลุนะครับรอบนี้โอ้โห ก็เดินตามมาคนนี้ก่อนนะคนนู้นเขาเพิ่งลงมาจากเสาไงเดี๋ยวเขาหาว่าซ้ำไงก็เอาคนนี้ชิวๆครับเดี๋ยวให้คนที่เพิ่งลงมาจากเสาดึงบอทมาเล่นต่อนะครับฟาร์มแต้มนะแต้ม ก็จะได้แรงขึ้นง่ายๆนะครับอันนี้หลอกไฟอย่างดีนะแต่เขาแบบไม่มองไม่สนอะไรเลยนะวิ่งมาก่อนนะ ก็ถือว่าดีครับวิ่งฉีกนะเวลาเจอ killer หลอกไฟอ่ะ อันนี้เขาโดนหลอกนี้ไปรอบหนึ่งแล้วไงเขาก็เลย รู้แล้วว่าผมเล่นนี้นะ นี่ก็กระทืบจริงไปเลยแล้วกันนะครับ อีกคนเขาฮิวแล้วนะมีกล่องพยาบาล ก็เดินตามมาครับชิวๆครับ ฟาร์มแต้มนะแต้มไล่ล่าอะไรพวกนี้ ก็เดินมานะครับอันนี้เขาเล่นจุกเด็กละ คือเป็นอะไรที่แบบแย่มากเลยนะ ก็เดินตามมานะแต่ผมมีกั้นหน้าต่างนะเพราะนั้นจุกเด็กไม่มีปัญหาผมก็เลยกั้นไปก่อนนะครับเผื่อเขาวนอีกรอบจะได้โดนนะครับ แต่เขาพับไม้เฉยเลยนะตรงนี้แล้วก็โดนหลอกไฟมาจบครับ ก็กระทืบไม้ไปครับ ก็แขวนคนนี้เลยนะ ก็2คนใน3เครื่องครับ บอท1คน1นะ ก็รีบเดินกลับไปเลยนะเขาฮิวกันแล้วนะ ผมจะได้แบบตีแล้วได้แต้มง่ายๆหน่อย คือ Legion อ่ะมันดูเก่งตรงที่แบบมันตีคนได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วเขาต้องมานั่งเสียเวลาฮิวอ่ะ ประมาณนี้แหละที่มันดูกดดันเซิร์ฟเวอร์ได้ดี ก็กระโดดตามบอทมาเลยครับ แล้วก็ตีคนนี้นะ แล้วก็หาครับอีกคน ผมวิ่งหาเลยนะ ให้แบบเนี่ยเห็นปะมันแจ้งตำแหน่งเลยนะ พออยู่ในระยะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หาคนง่ายอีกตัวหนึ่งนะ ผมแนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่อะเพราะตัวละครมันค่อนข้างจะ basic อะ และหาคนง่ายนะ แต่ข้อเสียคือถ้าดันกดไปเจอตี้สีเข้มๆจริงๆก็โดนจุกแน่ๆนะตัวนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จะรออะไรนะ โดนหลอกไฟมาก่อน แต่ผมตีไม่ถึงเองนะ รีบไปหน่อย ก็เดินตามมาครับ วิ่งขึ้นเนินนะ ก็เลยฟรีไปก่อน1ทีนะ ผมไม่แนะนำให้วิ่งขึ้นเนินนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ถ้าไม่มี balance นะ เพราะเวลาเราโดดลงเนี่ย killer มันโดดลงแล้วตัวมันไม่กระตุกนะ แต่ survivor ตัวมันกระตุกอะทำให้เดินช้านะครับ ก็เป็นไปได้ก็อย่าขึ้นเนินนะ ถ้าเกิดว่าไม่มี balance หรือแบบ มีจุดเล่นต่อแบบไม้อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าลงไปเล่นไม้งั้นก็เปลืองอีกอยู่ดีนะ สรุปก็คืออย่าเล่นเลยดีกว่า ก็ตามหลักสูตรบอทนะ เพื่อนล้มเพื่อนโดนแขวนนั่งปั่นไฟนะฮะ ที่คนเขาแบบชอบโพสต์ด่าลงกลุ่มอ่ะ คือผมเห็นแล้วผมขำอ่ะ เพราะไอ้ที่โพสต์ด่ากันอ่ะบอทล้วนๆนะครับ วันๆโพสต์ด่าแต่บอทนะ ด่าเพื่อนเล่นนู้นนี้ แต่จริงๆเป็นบอททั้งนั้นแหละที่โพสต์ด่ากันอยู่ อันนี้ผมก็ตีซ้ำไปเลยนะ เอาแต้มนะ เพราะมันแต้มแรงอ่ะ คือตีซ้ำอย่างเงี้ยมันได้แต้มแรงด้วยนะครับ ก็หลอกไฟมาแล้วตีครับ จบไปแล้วครับสำหรับตาแรกนะ ก็เอาคนนี้มาแขวนนะ เปิด skill กลับไป แขวนอีกคนนะ ก็ตานี้ก็ได้2ขีดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเป็นตี้เราก็จะลบเองนะ ก็มาต่อกันด่านเดิมเลยนะครับสำหรับตาที่2เนี่ย ผมบอกเลยว่า Legion นี่ชอบด่านนี้มากนะ ด่านมันเล็กครับ มันมีแค่นี้นะ ถ้าเกิดว่าใส่ add-on ชิ่งไกลนี่ก็เกือบจะทั้ง map แล้วอ่ะ มันคุมโซนได้ด้วยอย่างที่บอกด่านเนี้ยก็เดินมาเช็คตรงนี้ก่อนครับ ไม่รีบนะ เพราะว่าเครื่องฝั่งบ้านใหญ่มันกั้นหมดเลยนะ ยังไงเขาก็รีบปั่นไม่ได้อยู่แล้วนะ แล้วผมก็ไปเช็คเครื่องขวาเหมือนเดิมนะ เพราะมันเป็นจุดที่เซอร์ชอบเกิดจริงๆนะ ถึงเขาเกิดบ้านใหญ่เขาก็ต้องมาปั่นเครื่องนี้อยู่ดีนะ ก็เห็นคนแล้วก็เปิด skill ไปเลยนะครับ ระเบิดนะ ก็ ตีไปก่อนนะครับ คนแรกนะ แล้วก็ไล่ตามคนที่2ต่อเลย อันนี้เม็กนะ ก็เดินวนรอบอย่างนี้ก็ ตีฟรีไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิด skill เลยนะ ตามต่อนะครับ เพราะมันไม่มีคนให้ชิ่งต่อแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมพอเราแบบต้องตีคนล้มเราก็เดินตีธรรมดา ถ้าเจอคนเล่นเป็นหรือแค่วิ่งเปไม้เราก็ถือว่าโดนจูกันนะ อันนี้หลอกไฟมาเดียวเขาหลงนะ ก็เสียไม้บ้านเล็กในเวลาอันสั้นนะครับ แต่ด้านเล็กด่านนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะสำหรับไม้ส่วนตัว เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าไงไม้ฝั่งนั้นมันแบบดันไปอยู่ตรงกำแพงพอดีมันก็เลยเล่นไม่ค่อยได้นะ อันนี้หลอกไฟมานะครับ ก็ แขวนไป แล้วก็กลับไปเช็คเครื่องขวาเลยนะ เพราะผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็อยู่นะครับ ก็เอากระทืบเพื่อแรงไปกระทืบเลยนะ นี่ไงมีเป็นรอยเท้าเลย โอ้โหสองคนซะด้วย โอ้สามตีไปก่อนหนึ่งที ตอนแรกว่าจะกระทืบมานั่งเนียนๆงี้ กระทืบเครื่องแรงไป ลดไป 25%เมื่อกี้เครื่องน่าจะประมาณ90บวกแล้วอ่ะ โดนกระทืบเครื่องแรงหายหมดนะฮะ ลดไป ก็เดินตามรอยเท้ามาเอาคนเจ็บนี่แหละ ผมจะได้ตีล้มไง แล้วก็เอาไปกระทืบเครื่องแรงเครื่องเดิม ผมว่ามันต้องมีคนมาแตะแหละ ก็คือไอ้ลอรี่คนนั้นแหละ เชื่อผมว่าล่ะ แขวนไปแล้วกลับไปเครื่องนู้นเลย ผมเปิด skill เลยนะ เผื่อไม่ทันอะไรเงี้ย เผื่อเขาแบบจุ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ ไม่ทัน นี่ไง มีคนแตะจริงด้วย แต่คนแตะน่าจะไปช่วย โอเค ช่วยจริงๆด้วยนะ กระทืบเครื่องแรง เรียบร้อยนะ หมด ต่ำกว่า50แล้วนะ เครื่องตอนเนี้ย โดนกระทืบไป2รอบ เดินตามมาหามาครับ นี่ฮิวแตกนะ อันนี้ผมตียัดมาลั่นนะครับ ก็อันนี้ก็ moonwalk นะ พยายามจะทำให้หลงนะครับ ก็ มีอีโก้นะครับ ไม่พับไม้นะ ก็เลย ลองมาอีกทีนะ เพราะว่ามีตายยากนะ เลยไม่พับไม้ แต่ว่านั่นแหละ กะระยะตายยากผิดนะ ก็ไกลไปหน่อยนะครับ เลยเข้าไม้ไม่ทันนะ ก็กลับไปกระทืบเครื่องเดิมอย่างเงี้ย เผื่อมันแบบ มันจะแตะ3รอบอะอะไรประมาณเนี้ย โอเค ยังช็อตอยู่นะครับ มองเห็นแล้ว ก็โซนฝั่งนี้นะ ก็เจอคนครับ เราจะไม่ไปฝั่งบ้านใหญ่นะ จริงๆอะ ก็เลยตีคนนี้แล้วมีคนอยู่ฝั่งนู้นอยู่พอดีก็เลยรีบกลับไปชิ่งเลยนะ โอเค อยู่ฝั่งนี้2คนไปช่วย1นะ ผมก็จะเอาคนที่นั่งปั่นไฟเนี่ยแหละ ก็ตีไปอีกนะครับ แล้วก็กลับไปที่คนช่วยเลยนะ มันไม่ถึงแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะผม no add on นะครับ ก็วิ่งไปได้มากที่สุดแล้วผมจะซ้ำเมคให้ตายเลยนะครับ ตัดคนแรกยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะสำหรับคนแรกอะ แต่ก็อย่าไปเล่นเฝ้านะครับ เพราะเฝ้าเนี่ยเราเสียเวลาทั้งแบบนั่งรอเฟสตกอะ60วิ2เฟส1นาทีอะก็เอาเวลาไปไล่คนอื่นนะ แล้วเวลาเพื่อนมาดึงอะเขาไม่ดึงตอนพอดี1นาทีหรอก เขาดึงเร็วกว่านั้นนะ แล้วเราก็กลับมาซ้ำเนี่ยเร็วกว่านะ อันนี้อยู่ๆก็ตึงนะครับ ไม่โดดหน้าต่าง แต่ว่าเดินติดแล้วก็กดตายยากติดไปอีกนะ ก็เรียบร้อยครับ ตัดคนแรกไปได้แล้วนะครับ กลับมาที่เครื่องเดิมครับ จะปั่นเนี่ย โอ้โห อยู่2คนด้วยนะ ก็ moonwalk กลับมาเลยนะ ต้องได้ตีสักคนแหละก็เรียบร้อยนะครับ ตีบอทไปก่อนนะ แล้วเครื่องนี้ปั่นได้เยอะอีกแล้วก็กระทืบรถไปหมดอีกแล้วนะครับ ผมก็มาเอาคนนี้นะ เพราะว่าบอทมันตายแล้ว ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เลยมาคนนี้ดีกว่า ยังไม่โดนสักเฟสเลย ก็หลอกมานะ แต่ไม่พับไม้ หลอกมาอีกนะครับ โอเค หลงนะครับ รอบนี้ตีไปนะ ในมือนั่นกุญแจอีกแล้วใช่ไหม วันๆนี่ผมกดเจอแต่กุญแจนะไม่ชอบแบบมันขี้โกงเกินนะกุญแจถ้าไม่มี quest ผมก็จะไม่เอาไปหรอกแต่ถ้ามี quest ก็ ต้องเอาไปแหละไม่งั้น quest ก็ไม่เสร็จ <laughs> จะมาแบบรอคนสุดท้ายออกกลุ่มนี่แบบ ยากเกิน ก็เดินหาครับอันนี้ก็เจอรอยเท้าแล้วนะ เรียบร้อยครับก็น่าจะจบเกมแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็เดินมาเลยตรงๆแล้วก็ตีไปนะครับ ก็จบเกมครับสำหรับเกมที่2ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ